การเตรียมความพร้อมในงานลอยกระทงในพื้นที่จังหวัดต่างๆการรวมถึงถ้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้บางพื้นที่มีการลอยกระทงเล็กไปแล้ว
ค่ะ อา
นะครับก็จะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนี่เราเปลี่ยนฉากของเราให้เป็นบรรยากาศของการลอยกระทงที่งดงามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูที่สุโขทัยกันก่อนเนี่ยสุโขทัยเป็นงานลอยกระทงระดับโลกนะงานเผาเทียนเล่นไฟนะครับบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับซึ่งยังคงได้รับความนิยมในการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับก็มีกระทงที่ชาวบ้านนำมาวางจำหน่ายให้เลือกเพื่อร่วมลอยกระทงบูชาพระแม่คงคาสำหรับกระทงที่รับความนิยมแน่นอนฮะเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะครับแล้วก็ที่สุโขทัยก็จะเน้นเรื่องของใบตองนะครับที่แม้จะมีกระทงแบบอื่นก็ตามส่วนราคาขายจะเริ่มใบละยี่สิบบาทเท่านั้นที่สุโขทัยเขาจะงานยิ่งใหญ่นะโดยเฉพาะที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีการจัดแสดงแสงสีเสียงนะครับส่วนที่เชียงใหม่นะฮะก็บรรยากาศงานที่นี่เรียกว่างานยี่เป็งเจ้านะฮะงานยี่เป็งประเพณียี่เป็งนะครับไปดูที่คลองแม่ข่า แลนด์มาร์คชื่อดังในตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่โอตารุเมืองไทยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปลอยกระทงจำนวนมากเลยเขาก็จัดท่าน้ำไว้ให้ลอยกระทงดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ยังได้เดินดูร้านรวงต่างๆบ้านเรือนที่สวยงามถ่ายภาพกันด้วยแล้วก็มีการประดับโคมล้านนาตกแต่งตลอดสองแนวฝั่งคลองนะครับนี่ก็สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ
อืม
เออถ้าเห็นภาพมุมกว้างก็จะเห็นนี่คุณเห็นไหมกระทงใหญ่ก็ลอยอยู่ในคลองนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ท่าน้ำหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ตรงนี้ติดแม่น้ำปิง นักท่องเที่ยวเนี่ยพากันไปลอยกระทงและชมความงามของสายน้ำปิงยามค่ำคืนนะครับมีการจัดทำโป๊ะไว้หลายจุดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งประเพณียี่เป็งเชียงใหม่นี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดค่ำคืนแห่งสายนาทีวิถีแห่งวัฒนธรรมซึ่งการจัดตลอดสามวันคือยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดคืนนี้และยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับคาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทที่นี่เขามีแห่กระทงใหญ่ด้วยนะนะครับก็เรียกว่า มีทั้ง งานกระทงเล็กและมีทั้งงานกระทงใหญ่นะครับ ชวนทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปสำรวจปากคลองตลาดหน่อยครับบรรยากาศสุดคึกคักเลยมีประชาชนผู้ค้ารายย่อยแล้วก็นักเรียนเนี่ยแห่มาซื้อกระทงสำเร็จรูปหรือไม่ก็ซื้อวัสดุอุปกรณ์ไปประดิษฐ์กระทงเองนะครับก็ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะทำกระทงรักโลกนะฮะเน้นวัสดุธรรมชาตินะครับรวมทั้งกระทงเปลือกข้าวโพดนี่ก็ขายดีนะเขาบอกว่าทนทานย่อยสลายได้ตามธรรมชาติน้ำหนักเบาเวลาลอยเนี่ยมั่นใจว่าลอยแน่ๆสีสวยด้วยนะครับนอกจากนี้ยัง
ใช่ แล้วสีมันสวยด้วยไงเป็นรูปทรงต่างๆได้นะคะ
มีกระทงที่อาจจะไม่ใช้วัสดุพวกใบตองใบไม้เลยฮะแต่จะใช้กระดงกระทงขนมปัง อาหารปลาที่มีสีสันสดใสหลากหลายรูปแบบปีนี้เขาจัดกระทงอาหารปลาเนี่ยโหได้น่าสนใจนะคุณนี่คุณดูสิฉลามก็มี
โอ้นี่ไง
นะฮะ ซุปเปอร์ฮีโร่ก็มานะฮะ
ค่ะ
อา
จระเข้ก็ด้วยนะครับแล้วก็กระทงรูปแบบต่างๆเนี่ยโหดึงดูดความน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเนี่ย
อืม
ที่เขาบอกว่า
ครับ
ลอยแบบออนไลน์ด้วยอะเนาะ
ใช่ฮะลอยออนไลน์นี่
ค่ะ
เออ
น่าสนใจมากๆนะฮะ
อืม ไปกันที่เลยค่ะ อยากจะลอยออนไลน์กันใช่ไหมคะ คลองโอ่งอ่างค่ะ กระทงแบบดิจิทัลจากโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่เลย เหมือนกับการใช้เนี่ยแสง เหมือนกับเห็นว่ากระทงของเรามันลอยอยู่ในคลองจริงๆหรอคุณ
เหรอเอออันนี้แปลกดีอ่ะ
ใช่
คุณเขาบอกว่าแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือ คุณก็ลอยได้แล้วค่ะ
ครับ
แค่นี้เองค่ะ
อ๋อเหรอ
กระทงทุกใบจะลอยอยู่บนผิวน้ำในคลองโอ่งอ่างแบบนี้
โอ้โฮ
แล้วภาพมันสวยเหมือนจริงเลยอะ
ใช่
เออ
เนี่ยและยังช่วยลดปริมาณขยะด้วยนะ
ครับ คือเขาบอกไปเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างได้นะ
เออ ใช่
ค่ะ
แล้วก็เหมือนสแกนอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วคุณก็
ค่ะ อาๆ
นี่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 
เข้าไปในแอปเนี่ย
อ๋อ
สักพักหนึ่งปล่อยกระทงอ้าวกระทงของเราไปอยู่ในคลอง
ใช่ ใช่ มันจะผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยเมื่อกี้นี่ไงคุณเห็นไหม
เพราะในคลองเนี่ยเป็นจอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นจอแต่ว่าเราใช้แอปเนี่ยประกอบกับโอ้ยนี่ทันสมัยดีอ่ะ
อืม
ใช่นี่คือเขา
เนาะ <chuckles>
ทดลองปีนี้นะ ทำช่วงระยะเวลาสั้น
ค่ะ
ๆ
เออ
อื
ก็เลยฝากให้
เจ๋งอ่ะ
มชอบอ่ะ <chuckles>
ประชาสัมพันธ์ เออ
ที่นี่ไอเดียดีเจ๋งมากนะ
อืม เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ค่ะ
<chuckles>
เออนะครับ
ค่ะ